สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการแอดมอไซค์ครับ รายการสองล้อของคนที่เขามีหัวคิด ชื่นชอบหลงไหล แล้วก็กินนอนตื่นอยู่กับเรื่องของการดีไซน์การออกแบบ และต้องการที่จะแตกต่าง แต่เป็นแบบฉบับของตัวเองนะฮะ ในวันนี้ฮะจะพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักกับมอเตอร์ไซค์ค่ายหนึ่งคันหนึ่งที่ต้องบอกว่าพระเอกทั่วฟ้าเมืองไทยในละครในหนังอะไรก็ตามแต่มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้เข้าไปปรากฏมาแล้ว นั่นคือ Keeway Superlight สองร้อยซีซีทำไมครับทำไมหลาย ๆ ค่ายทำไมละครเนี่ยเรียกว่าต่างช่องเยอะแยะมากมาย ต้องเลือกมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ไปใช้ในการประกอบฉาก เลือกมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ไปให้พระเอกต่าง ๆ ค่าย เรียกว่ามีความหล่อเหลาเอาการเขาขี่ วันนี้มีคำตอบอย่างแน่นอน แต่ก่อนอื่นที่จะไปรู้จักกับมอเตอร์ไซค์สายพระเอกของเรานะครับ ไปรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ที่สุดยอดดีไซน์แห่งอนาคตกันก่อน บอกเสมอครับว่ามอเตอร์ไซค์แห่งอนาคตกับ Future Bike เรารออยู่เสมอที่จะเป็นมอเตอร์ไซค์ของคุณที่เป็นคนไทย ที่จะสร้างสุดยอดมอเตอร์ไซค์แห่งอนาคตมาออกช่วงนี้ แต่ตอนนี้ไปติดตามสุดยอดมอเตอร์ไซค์แห่งอนาคตกับ Future Bike กันก่อนครับ มากันที่ช่วงสุดยอดมอเตอร์ไซค์แห่งอนาคตนะครับ ต้องบอกนะครับว่าคำว่าอนาคตนั้นมีหลากหลายรูปแบบครับ อนาคตสำหรับคนบางคนคือการพลิกย้อนกลับไปครับ หาสู่จุดเริ่มต้นของการดีไซน์ เพียงแต่ว่าเป็นการดำรงไว้ซึ่งอนาคตและอดีตรวมกัน แต่ว่าในหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาครับในช่วง Future Bike มอเตอร์ไซค์แห่งอนาคต เราจะนำเสนอมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้มองเห็นถึงแนวคิดในอนาคต ซึ่งก็มีหลากหลายแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นอนาคตที่เต็มไปด้วยพละกำลัง อนาคตที่เต็มไปด้วยเรื่องของเทคโนโลยีและการรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งในวันนี้ครับเป็นแนวรักษาสิ่งแวดล้อมเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้ฮะจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูสุดยอดมอเตอร์ไซค์จากค่ายสิงห์ผงาดครับเปอร์โยนั่นเองฮะเขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์ของเขานะครับที่เรียกว่า Three Wheel Drive นะฮะหรือว่าเป็น Tri นั่นเอง เป็น Hybrid Three Evolution นะครับหรือว่าเป็นสกูตเตอร์ไฮบริดรูปโฉมใหม่นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ไฮบริดแล้วก็สกูตเตอร์ที่ทำออกมาได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวครับสำหรับเปอร์โย Hybrid ทรี Evolution เนี่ยนะฮะเป็นแนวคิดการผสมผสานเน้นการออกแบบที่ลงตัว และยังเน้นในเรื่องของการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน และระบบไฟฟ้าที่เรียกว่าเป็นไฮบริดแบบสุดๆเลยนะฮะตอนนี้หลายคนอาจจะเคยเห็นนะครับความเป็นไฮบริดในรถยนต์ต่างๆ ค่ายต่างๆ ก็จะพยายามพัฒนาระบบไฮบริดออกมาอย่างแรกหนึ่งก็คือเรื่องของการตอบสนองนะครับเรียกว่าใส่มอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปบวกกับเครื่องยนต์อัตราเร่งก็ต้องไม่น้อยลง สองนะครับเป็นไฮบริดที่เน้นในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม และ สาม เป็นแบบไฮบริดที่เรียกว่าโชว์ศักยภาพเทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะแต่ว่านะครับสำหรับเจ้า Peugeot Hybrid ทรี Evolution นะฮะเป็นรถที่เน้นในเรื่องของทั้งพละกำลังและการรักษาสิ่งแวดล้อมแหมฟังแล้วก็เหลือเชื่อนะฮะ สำหรับเจ้า Hybrid ทรี Evolution ของ Peugeot นะฮะ เปิดตัวครั้งแรกเลยก็ตอน Paris Motor Show ปี สองพันแปด แต่ตอนนั้นเนี่ยถือว่ามาแบบแค่ prototype เท่านั้นนะฮะ ตอนนี้แผนการตลาดของ Peugeot Hybrid ทรี Evolution เนี่ยออกมาแล้วนะฮะ ในปีหน้า สองพันสิบสี่ มีให้สัมผัสมีให้ได้ขับขี่อย่างแน่นอนครับสำหรับเครื่องยนต์เบนซินนะครับที่มีการขับเคลื่อนที่ล้อหลังนะครับก็ทำให้ตัวรถนั้นสามารถที่จะบิดแล้วก็ทะยานไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ ส่วนในล้อหน้าครับจะแฝงไว้ด้วยพลังจากมอเตอร์ไฟฟ้า แน่นอนครับทั้งหมดเองเนี่ยนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะเป็นหลักสำคัญในการหมุนในการขับเคลื่อนที่ล้อหน้า และก็ถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดพลังของตัวรถด้วย ซึ่งนะครับไฟฟ้ามาจากไหน ไฟฟ้าก็มาจากการที่เราวิ่งนั่นแหละฮะ แล้วก็เป็นการปั่นพลังงานเข้าไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเองยังเป็นลักษณะที่เป็นแบบ plug-in ก็ได้ หรือว่าจะขับขี่แล้วก็ชาร์จไปในตัวก็ได้ ส่วนระบบเบรกนะครับเป็นเบรกแบบ Electronic Control นะฮะ ไม่ได้เป็นแบบสายๆแบบที่เราเห็นอย่างทุกวันนี้ฮะ ตรงในส่วนของก้ามเบรกก็จะมีเซ็นเซอร์บอกน้ำหนักในขณะที่เราบีบก้ามเบรก แล้วก็จะส่งสัญญาณไปที่ตัวแม่ปั๊มครับว่าตอนนี้ต้องการเบรกกี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์แห่งอนาคตนะฮะสำหรับตัวนี้ฮะทางเปอโยเนี่ยเขาเคลมไว้เลยนะครับว่าน้ำมันหนึ่งถังเนี่ยสามารถที่จะวิ่งไปได้ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับหรือในระบบไฟฟ้านะครับแต่ถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของหลักการบริโภคแล้วเขาคำนวณกันครับว่าน้ำมัน สอง ลิตรเนี่ยจะสามารถวิ่งได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตร นั่นเท่ากับว่าเปอโย Hybrid ทรี Evolution นั้นสามารถที่จะใช้น้ำมันได้ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับในขณะที่นะครับค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะครับที่ปล่อยสู่อากาศอยู่ที่ สี่สิบแปด กรัมต่อกิโลเมตรเท่านั้นเอง ถือว่าน้อยจุงเบยนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นเองครับแรงม้าหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเครื่องยนต์ระดับ สามร้อย ซีซี ใน Peugeot Hybrid ทรี Evolution นั้นจะเป็นเครื่องยนต์ สามร้อย ซีซี ที่ม้าจิ๊บจ้อยหรือเปล่า ต้องบอกนะครับว่าเครื่องยนต์เนี่ยผลิตออกมา สี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับและก็เมื่อบวกรวมกับระบบไฟฟ้าของตัวรถที่อยู่ทางด้านคู่หน้าแล้ว จะวิ่งได้เทียบเท่ากับมอเตอร์ไซค์พิกัด ห้าร้อย ซีซี เลยทีเดียวแหม่นะครับเรียกว่าหลายคนตกใจครับ เพราะว่าณปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมันไปไกลเหลือเกิน และต้องบอกได้เลยนะครับว่าเทคโนโลยีตอนนี้มันลามเข้ามาสู่มอเตอร์ไซค์อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น และในอนาคตข้างหน้าครับน่าเชื่อว่าน่าจะมีคนไทยหลาย ๆ คนครับที่อยากจะเป็นเจ้าของเจ้า Peugeot Hybrid ทรี Evolution เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ลักษณะนี้เป็นที่นิยมมากในยุโรปนะครับ อย่างแรกหนึ่งคือขับขี่ง่าย อย่างที่สองในเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับ มีหลาย ๆ ชาติ นานาชาติในโลกนี้เขาใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของก๊าซ ซี โอ ทู ช่วยโลกร้อนกันนะครับ เรียกว่าเต็มที่เลยทีเดียว และคนไทยของเราล่ะครับ พร้อมที่ช่วยโลกร้อนหรือยัง ถ้าหากว่าคุณพร้อมแล้วเก็บตังค์ไว้เลยครับ เปอร์โย Hybrid ทรี Evolution มาแน่ปีหน้าครับ